อดีตดาวยั่วยุค 90 ประกาศแขวนเต้าหันหลังให้วงการหนังผู้ใหญ่
หนูอะค่ะเวลาทำงานทำเต็มที่ทำสุดเลยมันไม่มีความอดทนแล้วค่ะมันทรมานมันยากมากนะเพราะถ้าหนูไม่มีความเข้มแข็งสิ่งที่จะมากระทบหนูมากที่สุดอาจถึงขั้นชีวิตได้
ฟาดคนดูถูกอาชีพถึงโปก็โปแบบมีสมอง
แนว18บวกไอ้นั้นก็ไม่ถือว่าเป็นโสเภณีมันคือการแสดงคนแก้ผ้าก็ใช้สมองนะคะมันดูเหมือนเป็นการขายคุณเคยซื้อนัดได้หรือเปล่า
เรื่องลับในวงการหนังสยิวที่สยองเป็นบาดแผลในใจลบล้างจากชีวิตไม่ได้
วงการนางแบบเนี่ยตอนนั้นต้องบอกว่าเซ็นสัญญารับสัญญาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอันนี้ก็ข้อด้อยของเราที่เราไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาสัมภาษณ์ก่อนเราก็ไม่คิดว่ามันเกินเลยไปแบบนั้นทุกอย่างเรารับหมดเลยโดนคดีติดคุก
เคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับน้องแนทเกศริน คนดังนั่งเคลียร์วันศุกร์ที่ 27 กันยายน เวลา 14:05 น.ห้ามพลาด